ในวันนี้ก็ได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณสนามกอล์ฟแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตของพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าได้มีเจ้าหน้าที่ของสนามกอล์ฟนะครับ เขาก็ได้โทรศัพท์เข้าไปหาเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัย เขาก็ได้กดตึ๊ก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 เจ้าหน้าที่เขาก็รับสวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยครับผมเออน้อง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 รีบส่งเจ้าหน้าที่มาที่บริเวณสนามกอล์ฟที่ได้ไหม ตอนนี้มีผู้ประสบเหตุอยู่ภายในสนามกอล์ฟแหมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเมื่อฟังเช่นนั้น ยังไม่ทันได้ถามว่ามีอะไร จึงรีบส่งกำลังเข้ามาให้การช่วยเหลือในทันที ตอนนี้หลังจากที่เดินทางมาถึงสนามกอล์ฟเจ้าหน้าที่สนามกอล์ฟเขาก็ได้นำเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยขึ้นรถกอล์ฟอย่างที่ปรากฏในภาพตอนนี้ ซึ่งผมเองก็ได้เกาะติดขอบสนามมาด้วย เพื่อที่จะเดินทางไปยังหลุมที่หกเนื่องจากว่าจุดที่อยู่หลุมที่หกนั้น ได้มีผู้ชมที่เฝ้ารอดูการแข่งขัน การตีกอล์ฟของนักกอล์ฟอยู่บริเวณแห่งนี้ ดูอยู่ก็ได้เกิดพลาดท่าพลัดตกลงไปใต้สะพานแห่งนี้หนำซ้ำผู้เคราะห์ร้ายรายนี้กับตัวติดพันอยู่กับตะข่ายที่เอาไว้ดักปลาอยู่บริเวณแห่งนี้ด้วยแล้วนะครับทำเอาเจ้าหน้าที่และนักกอล์ฟที่ได้รู้ข่าวว่ามีผู้ชมเกิดอุบัติเหตุต่างพากันเสียใจและแตกตื่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากแล้วนะครับ นี่นะครับนักกอล์ฟก็นั่งรถเคลื่อนตัวผ่านแล้วก็ต่างสงสารผู้ชมรายนี้ ต่างอวยพรกันว่าขอให้หน่วยกู้ภัยสัตหีบช่วยเหลือผู้ชมรายนี้ขึ้นมาจากน้ำให้สำเร็จและปลอดภัยด้วยนะครับแม่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกฮึกเหิม ตอนนี้อะไรไม่กลัวแล้ว แถมยังมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ไว้อีก ขอเป็นฮีโร่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยรายนี้ ตอนนี้โผล่ขึ้นมาเห็นแค่ขาอ้อหางนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นเช่นไรแหม่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ได้ฟังคำชมจากนักกอล์ฟเมื่อสักครู่ก็ยอมเปียกน้ำเลยนี่ เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกประทับใจขอตบมือให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยรัวๆนะครับแหม่ตอนนี้ก็ได้เห็นเพียงขาโผล่ขึ้นมาจากน้ำไม่รู้ว่าผู้ประสบภัยรายนี้จมไปในน้ำขาดอากาศหายใจแล้วหรือยัง นี่นะครับ เดี๋ยวเราอีกไม่กี่นาที เราจะได้เห็นโฉมหน้าของผู้ประสบภัยหรือประสบเหตุรายนี้แม่ก็ต้องขอเสียใจจริงๆ มานั่งเฝ้าดูการตีกอล์ฟอยู่ดีๆ ตัวก็ดันเข้าไปติดพันอยู่กับตะข่ายล่ะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของผู้ประสบเหตุรายนี้กันชัดๆเลยนี่ตอนนี้
กูต้องจับด้วยต้องจับหัวคนหนึ่งอ่ะใช่เออนนท์เดี๋ยวว่าเอาลากมันไปใกล้ๆก่อนดิโยโย
หัวก็ได้โผล่ขึ้นเหนือน้ำขึ้นมาหายใจแล้วนะครับก็เป็นที่ยืนยันได้ว่าผู้ประสบภัยที่มาเฝ้าชมการตีกอล์ฟตอนนี้น่าจะมีโอกาสรอดชีวิตดังที่ปรากฏแล้วนะครับ
โย เหมือนเราชนกู โอ้ยคนลึกอ่ะลึกลึกโอ้โห
ตอนนี้จากการสอบถามผู้ชมและคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็ต่างให้การว่าตอนตีกอล์ฟอยู่ก็ไม่ได้เห็นผู้ชมรายนี้หรอกนะครับมาเห็นอีกทีเมื่อตอนมีคนแหกปากวิ่งไปบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยผู้ชมตกน้ำอยู่ตรงนี้แหละนะครับนี่เบื้องต้นนะครับได้รับรายงานชื่อมาแล้วตอนนี้ชื่อผู้ประสบเหตุรายนี้คือนายเหลือมนะครับอายุประมาณ ห้าถึงสิบ ปีนะครับแต่ยังไม่แน่ชัดว่าเท่าไหร่ความยาวความสูงของเขาอยู่ที่ประมาณเกือบห้าเมตรรูปร่างสันทัดคนลักษณะแล้วน่าจะกินหมูกินหมามาทั้งตัวนะครับสภาพถึงได้อยู่เช่นนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยเขาก็กำลังพยายามนำมีดเฉือนเพื่อตัดตะข่ายในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบเหตุรายนี้ขึ้นจากน้ำให้เป็นได้นะครับตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยไปเกือบสามสิบนาทีแล้วยังไม่สามารถช่วยเหลืองูตัวนี้ได้สาเหตุมาจากว่ามีดที่ใช้ตัดตะข่ายดันไม่คมแล้วนะครับก็เฉือนกันเอาชนิดที่ว่าแขนแทบจะขาดก่อนเชือกแล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็สามารถช่วยเหลือนำตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามดึงช่วยเหลือขึ้นจากน้ำตอนนี้สภาพร่างกายตอบสนองเป็นอย่างดีทุกส่วนกำลังกระดุกกระดิกนะครับนี่ตอนนี้นักกอล์ฟก็เดินผ่านมาก็เตรียมที่จะมาแสดงการขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่ได้ช่วยเหลือผู้ชมรายนี้ให้ได้รับความปลอดภัยแล้วนะครับแม่เห็นแล้วก็นื่นน่าชื่นใจแทนหน่วยกู้ภัยที่เขาได้มาสละเวลาในการตัดตะข่ายช่วยเหลือนำผู้ประสบเหตุรายนี้ขึ้นมาได้จนสำเร็จแล้วนะครับนี่นะครับก็เป็นโฉมหน้าและเป็นรูปร่างเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนของผู้ประสบเหตุรายนี้นะครับนี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับวันนี้ท่านได้มีโอกาสได้มาดูกอล์ฟและก็นับได้ว่าคงอาจจะไม่มาดูอีกแล้วแล้วนะครับเพราะว่าดูมาเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับแหมวันนี้นับตั้งแต่ทำข่าวมาบนโลกใบนี้เพิ่งเห็นผู้ชมรายนี้เป็นรายแรกซึ่งเป็นนายเหลือมได้มีความรักในการตีกอล์ฟจนมาดูกอล์ฟติดขอบสนามหลุมหกก่อนที่ตัวเองจะพลาดท่าไปติดกับตะข่ายแล้วนะครับนับเป็นงูตัวแรกและเป็นผู้ชมรายแรกที่ได้ตั้งแต่ทำข่าวมาดูแล้วตัวเข้าไปติดตะข่ายแบบนี้แล้วนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับชาติหน้าก็ขอให้เกิดเป็นมนุษย์มานั่งดูกอล์ฟมาตีกอล์ฟได้นะครับเอาละครับยังไงก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมาณโอกาสนี้นับจากนี้นะครับก็หวังว่าในเหลือมจะได้กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับหวังว่าจะไม่ย้อนกลับมาดูกอล์ฟอีก
วิ่งไปในสนามเลยนะ โอเค เตรียมวิ่งนะเตรียมวิ่ง นี่วิ่งไปสนามเลยนะ อ๋อครับ
เอ่อโทษทีครับตกลงเป็นงูเหลือมหรืองูหลาม
อ๋องูเหลือมครับ
เราเราสังเกตได้ไงฮะเรารู้ได้ไง
ถ้าหากงูเหลือมนะครับ ตรงเนี้ย ตรงจะเป็นขีดยาวๆขีดเดียว แต่ถ้าหากเป็นงูหลามจะเป็นเหมือนหัวลูกศรครับ
อืม อืม
ครับ อันนี้งูเหลือมครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่ได้สามารถช่วยเหลือผู้ชมรายนี้ให้มีชีวิตรอดกลับไปอยู่ที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ นับเป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากจริงๆ หลังจากผู้ชมนั่งดูลุ้นจนตกขอบสนามทำให้ตัวต้องไปติดตะข่ายนะครับ ก็ต้องขอบันทึกภาพไว้เป็นที่ระทึกไว้ครั้งหนึ่งของชีวิต ทั้งนักกอล์ฟทั้งเป็นผู้ชมทั้งเป็นกู้ภัยรวมถึงเจ้าหน้าที่ได้ถ่ายบันทึกภาพเป็นที่ระทึกไว้เป็นหลักฐาน ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีผู้ชมนั่งดูติดขอบสนามก่อนจะตกลงไปในน้ำและตัวติดตะข่ายดังที่ปรากฏเป็นข่าววันนี้แหละนะครับ
ดึงขาดแล้ว